มาดูเรื่องของการเข้าสู่ระบบทีวีดิจิทัลกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าหลายคนเริ่มกังวลแล้วว่าอ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดบ้านเราเป็นทีวีธรรมดาเราจะดูทีวีระบบดิจิทัลยังไงนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะทางกสทช.เขาเตรียมที่จะมีการแจกจ่ายนะคะ กล่องจ่ายสัญญาณหรือที่เรียกกันว่า Set Top Box เนี่ยให้กับแต่ละครัวเรือนแจกกันไปตามทะเบียนบ้าน เขาเตือนเลยนะคะว่าคุณผู้ชมเองอย่าหลงเชื่อค่ะ
ค่ะ
คนที่แอบอ้างบอกว่าเป็นตัวแทนของกสทช.มาจัดหากล่องชมโทรทัศน์ดิจิตอลให้ โดยเขาบอกว่าคนที่มาหลอกลวงเนี่ยจะให้คูปองแล้วก็ต้องไปแลกซื้อ แต่จริงๆแล้วค่ะ
ค่ะ
กสทช.บอกเลยไม่ต้องแลกซื้อมีการแจกฟรีให้กับทุกบ้านนะคะ ซึ่งเป็นการเตือนมาจากนายถากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.นะคะที่ยืนยันว่ากสทช.เองไม่เคยแต่งตั้งตัวแทนในการดำเนินการจัดหากล่องรับชมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลหรือว่า Set Top Box ให้กับประชาชนนะคะซึ่งขณะนี้พบว่ามีคนที่ไปแอบอ้างค่ะจากตัวแทนกสทช.ว่าจะนำกล่อง Set Top Box มาแจกให้โดยไม่ต้องใช้คูปองจากกสทช.ไปแลกซื้อกล่องเองโดยการแจกคูปองขณะนี้นะคะกสทช.อยู่ระหว่างการพิจารณาคาดการว่าจะเริ่มแจกคูปองในพื้นที่ที่พร้อมชมก่อนได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ส่วนการออกอากาศระบบทีวีดิจิทัลค่ะขณะนี้อยู่ในช่วงของการนำเนื้อหารายการไปออกอากาศเพื่อทดสอบระบบโครงข่ายโทรทัศน์คู่ขนานไปกับระบบอนาล็อกหรือว่าช่องฟรีทีวีเดิมโดยประชาชนยังสามารถรับชมโทรทัศน์ช่องฟรีทีวีได้ในรูปแบบเดิมทางด้านของนางสาวสุพิญญากลางนรงค์กรรมการกสทช.เปิดเผยนะคะว่าในวันนี้ที่ประชุมกสท.เตรียมพิจารณาการออกประกาศกสทช.เรื่องมาตรการการส่งเสริมรวมกลุ่มของผู้ได้รับใบอนุญาตผู้ผลิตรายการและผู้ประกอบวิชาชีพสื่อสารมวลชนที่เกี่ยวกับกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ส่วนการพิจารณาคูปองสนับสนุนรับชมทีวีดิจิทัลนั้นก็ยังมีการหารือเพิ่มเติมเพื่อกำหนดมูลค่าคูปองที่เหมาะสมก่อนนำข้อสรุปเสนอที่ประชุมกสทช.ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ซึ่งเป็นไปตามแผนเดิมนั่นเองค่ะ
ค่ะผู้บริโภคก็อย่าหลงนะคะ อย่าหลงเชื่อแล้วก็เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ด้วย ฟังประกาศของทางด้านของกสทช.เท่านั้น